ชอบชอบชอบโอเคเดี๋ยวมามาลองสักท่อนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอดูมอง อ่า
อ่าสวัสดีพบกันสวัสดีนะคะ สวัสดีมามาแสงทองค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
วันนี้เราอยู่กับดาราค่ะทุกคน รู้จักหรือเปล่าว่านี่คือใครอ่าสวยระดับตำนาน
อืม อืม
คือเฉลยนะคะเฉลยนะคะ
เออ
คือ
ไอ้หมาว่าแสงทองอ่ะ
มาม้าแสงทองค่ะทุกคน
อ่า อืม
ไปรับชมรับฟังเสียงเพราะๆของมาม้าได้ใน TikTok หม่าม้าแสงทองนะคะ
อืม อืม
มีใครอยากฟังหม่าม้าร้องสดให้ฟังไหม อ่าขอสักท่อนหนึ่งเป็นแบบ
你问我爱你有多深，我爱你有几分？
สามโพสามโพ
爱说哪？阿龙，
อ่า
你问我爱你有多深，我爱你有。
เพราะมาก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  ขนลุกเพราะมากปรบมือดังๆให้กับมาม่าแสงทอง